สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆชาวนายคาไทยทุกท่านนะครับ พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster กับนายคาไทยรีวิวนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมมาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดในคลาสนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ กับเจ้า All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้ครับ ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากโฉมก่อนนะครับ สมรรถนะการขับขี่จะเป็นอย่างไร และนำไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda PCX เนี่ยรุ่นไหนจะโดดเด่นกว่ากัน เดี๋ยววันนี้เรารู้กันครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ หลายท่านอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าดูรูปทรงต่างๆเนี่ยคล้ายโฉมเดิมนะครับ แต่ถ้าเรามองให้ลึกแล้วก็พิจารณากันดีๆเนี่ยชิ้นส่วนแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับ เริ่มกันที่นี่ครับชิลหน้าครับของ All New นะครับ ทรงจะเป็นทรงใหม่ครับ ปลายด้านบนเนี่ยจะเชิดขึ้น ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของการลดแรงลมปะทะตัวผู้ขับขี่นะครับ ส่วนทรงเก่าเนี่ยก็จะเป็นนูนๆธรรมดานะครับ แต่อันนี้จะเป็นเชิดปลายด้านบนขึ้นด้วย แล้วก็นี่ครับไฮไลท์ครับไฟหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาจะออกแบบมาคล้ายๆรุ่นพี่อย่าง Yamaha X-Max สามร้อย นะ แต่ว่าด้านในเนี่ยจะมีเป็นแยก layer กัน สอง ชั้นนะครับ อยู่ในโคมเดียว แล้วก็ให้การส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี อ่า อันนี้ก็คือชิ้นส่วนใหม่เลยนะครับ รวมไปถึง fairing ด้านหน้าครับ พิจารณากันดีๆเนี่ยโฉมเก่ากับโฉมใหม่เนี่ยก็คนละชิ้นส่วนกัน คือใช้หรือว่าใส่เปลี่ยนทดแทนกันไม่ได้จุดยึดต่างๆเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของไฟเลี้ยวครับก็เปลี่ยนใหม่ คือของเก่าเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณแก้มนี้นะครับ แต่ว่าของโฉมใหม่เนี่ยก็จะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าตรงนี้ยังเป็นหลอดแบบไส้อยู่ ไม่ใช่เป็นระบบ แอล อี ดี นะครับอ่ะถัดมาครับ ในส่วนของคอนโซลหน้าตรงนี้ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะมาให้ดูกันชัดๆ มีอะไรบ้างในส่วนของคอนโซลหน้าตรงนี้ครับ เริ่มแรกเลยครับ ระบบกุญแจ smart key รุ่นนี้ All New มีมาให้แล้วก็เป็นลูกบิดแบบเตาแก๊ส เหมือนคู่แข่งอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ และ ซึ่งก็เป็นระบบที่ใช้ในจุดเดียวนะครับ เปิดเบาะเปิดถังน้ำมัน ล็อกคอล็อกรถต่างๆ อยู่ตรงจุดนี้หมดเลย ก็กดเข้าไปกุญแจเราไม่ต้องมาเสียบเหมือนเดิม ซึ่งก็ใช้งานสะดวกสบาย แล้วก็ป้องกันการถูกขโมยรถไม่ต้องมีเสียบแล้ว แล้วก็ช่องซ้ายตรงนี้ครับ มีช่องเก็บของด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จเสียบชาร์จแบต ก็เอาไอ้ตัวที่เป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เป็นสาย ยู เอส บี เสียบชาร์จได้ แล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งขวาครับ ก็เป็นช่องเก็บของ อ่า เปิดมาก็เป็นช่องเก็บของแล้วก็มีฝาปิดกันน้ำตรงนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda PCX เนี่ยลายนั้นอ่ะเขามีให้แค่ข้างซ้ายข้างเดียว อันนี้มีให้สองข้างเลย มีทั้งแบบมีฝาปิดและไม่มีฝาปิดนะ ก็ตรงนี้ก็ใช้งานสะดวกครบครัน เบาะนั่งเป็นแบบ สองตอน เป็นเบาะตอนเดียวแต่ว่ายกระดับผู้ซ้อนท้าย เออใช้คำนี้ดีกว่า ไม่ได้แยกส่วนกันนะ แต่ยกระดับฟองน้ำขึ้นมา ผู้ซ้อนท้ายให้นั่งได้สะดวกสบายไม่เมื่อยล้านั่นเองนะครับ ในส่วนของแฟริ่งด้านข้างนี่ถ้าสังเกตดูดีๆตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากโฉมก่อนทั้งหมดเลย แฟริ่งด้านข้างด้านหน้า แฟริ่งรอบคันเนี่ยคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็รุ่นที่เรานำมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นสีเทาด้านๆนะครับ แล้วก็ตัวอักษรของ NMAX สีทอง สวยงามตัดกันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายครับก็มีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปจากเดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบตรงนี้ แล้วก็ดีไซน์คล้ายกับรุ่นพี่อย่าง Yamaha X-Max สามร้อย นะครับ แล้วก็มุมมองด้านท้ายนะครับ มิติมันจะดูอ้วนๆ บวมๆ กว่าโฉมก่อน รวมไปถึงในส่วนของบังโคลนท้ายด้วย หลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ผมเนี่ยไปนั่งวิเคราะห์ดูแล้ว ไม่เหมือนกันนะครับ ไฟทับทิมนะครับจะถูกติดตั้งไว้ที่ตรงนี้ ส่วนรุ่นเก่าจะอยู่ตรงกลางระหว่าง ป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็บังโคลนท้ายทั้งหมดเนี่ยจะถูกปรับให้มันดูเพรียวบาง แล้วก็ดูมีความสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็โดยรวมทั้งคันเนี่ยดีไซน์ภายนอกเนี่ย ไม่มีจุดไหนเลยที่เหมือนกับโฉมก่อน ใช้คำว่า all new เนี่ยไม่ผิดแน่นอน แล้วก็มีรายละเอียดในส่วนต่างๆที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยครับ สำหรับ U-Box นะครับ หรือว่าพื้นที่จัดเก็บสัมภาระใต้เบาะของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ถูกปรับให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ อ่ะ เปิดให้ดูนะครับ นี่สามารถใส่เต็มใบนะครับ ได้หนึ่งใบเต็มๆ แล้วก็ยังมีพื้นที่ เมื่อใส่หมวกเข้าไปแล้วนะก็ยังพอจะมีพื้นที่ใส่ของอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อย แต่ว่าหมวกครึ่งใบหรืออะไรเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเค พื้นที่จัดเก็บความอเนกประสงค์ต่างๆ ก็ใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ปิดเปิดเบาะนะครับ ก็อยู่ที่สวิตช์ตรง smart key ตรงนี้นะครับ ที่เราได้แจ้งไป เท่านี้เองครับ สำหรับมิติตัวถังของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสั้นกว่าโฉมก่อน ยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างเท่าเดิมครับ เจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพั หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งสูงกว่าโฉมก่อนนะครับ สี่สิบห้า มิลลิเมตรด้วยกัน ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับ เตี้ยลง สิบ มิลลิเมตร โดยมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูงของเบาะนั่งครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวถังครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งหนักกว่าโฉมก่อน สี่ กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันครับ ใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดห้า ลิตร โดยมีความจุอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรครับ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของเจ้า All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เพราะว่ามีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ โดยโฉมก่อนนะครับจะเป็นทรงกลม แต่โฉมใหม่นี้นะครับจะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับทรงเหลี่ยม ซึ่งก็บอกค่ารายละเอียดการทำงาน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของตัวรถอย่างครบครันนะครับ ควบคุมการทำงานเปลี่ยนหน้าจอที่สวิตช์ประกับแฮนด์ด้านซ้ายมือนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าบอกค่าอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีค่าทริปครับระยะทางนะครับ มี ดี โอ ดี นะครับ ระยะทางรวมตอนนี้ก็ หนึ่งพันสิบเจ็ด กิโลเมตรใหม่ๆเลยนะครับ ทริป A ทริป B นะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เวลา แล้วก็ที่กระพริบกระพริบอยู่นี่นะครับ ก็เป็นการแจ้งเตือนเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เมื่อถึง หนึ่งพัน กิโลหรือว่าระยะที่เขาเช็คไว้ให้ก็จะมีตัวออยแจ้งเตือนขึ้นมากระพริบให้ด้วยนะครับ บอกความเร็วเป็นแบบดิจิตอลอ่าแต่ว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีบอกนะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องยนต์ถึง เจ็ดพัน รอบเนี่ยก็จะมีระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ขึ้นโชว์ที่หน้าจอให้ด้วย เช่นเดียวกับระบบช่วงล่างนะครับ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดไม่เหมือนกับโฉมก่อนเลยนะครับ โดยด้านหน้าครับมาเป็นแบบโช้คอัพ telescopic ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรแต่ว่าไส้ด้านในนะครับมีการปรับสปริงใหม่นะครับมีขนาดยาวขึ้นและก็ลดแรงดันน้ำมันลงนะครับก็จะช่วยให้การขับขี่ของโฉมใหม่เนี่ยมีความนุ่มนวลกว่าโฉมก่อนนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังครับเป็นโช้คอัพแบบ unit swing เหมือนเดิมครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีการปรับค่า K ของสปริงใหม่นะครับที่มีความนุ่มนวลขึ้นแล้วก็มีขนาดของสปริงที่ยาวกว่าโฉมก่อน ซึ่งจะเห็นได้ว่าโฉมใหม่เนี่ยตัวรถจะมีความสูงที่มากกว่านั่นเองนะครับ อ่ะในส่วนของระบบเบรกครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ All New Yamaha NMAX ตั้งแต่โฉมก่อนมาแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Yamaha เขาให้มาเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สอง ล้อครับ ล้อหน้าและก็ล้อหลัง ซึ่งคู่แข่งในตลาดอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเป็นแค่ดิสเบรกหน้า แล้วส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกซึ่ง Yamaha เนี่ยเขาให้มาเป็นดิสเบรกทั้ง สอง ล้อ จุดนี้คนที่เลือกใช้เนี่ยเขาทราบกันดีว่าความคุ้มค่ามันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ครับ เมื่อมีดิสเบรกทั้ง สอง ล้อแล้วเนี่ย ก็มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส Dual Channel ซึ่งป้องกันล้อล็อกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ ทาง Yamaha เนี่ยให้มาเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Honda PCX ซึ่งเจ้านั้นนะเขามีแค่ระบบ Combine Brake อย่างเดียว แต่ว่า Yamaha เขามีระบบ เอ บี เอส Dual Channel ให้ทั้ง สอง ล้อเลยครับ ส่วนยางครับ ยางของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี ครับ ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ซึ่งความพิเศษมันอยู่ที่เนื้อยางครับ เนื้อยางอันนี้มีการปรับโครงสร้างเนื้อยางที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แล้วก็ช่วยลดในการโดนของแหลมทิ่มหรือว่าตำนะครับ ยางก็จะรั่วช้ากว่ายางปกตินะครับ สามารถขับขี่ไปได้อีกสักระยะหนึ่ง หรือถ้ารั่วไม่มากนะครับ ตัวเนื้อยางเองก็จะไปบีบอัดรูไม่ให้ลมเนี่ยรั่วไหลออกมา ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะอยู่ได้ถึง สองถึงสาม วันเลยทีเดียวกว่ายางจะแบนรั่วไม่สามารถขับขี่ได้ครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั้น ให้การขับขี่ที่นุ่มนวล นั่งสบาย สไตล์รถออโตเมติก โดยโช้คอัพหน้าและหลังจะให้ช่วงยุบตัวที่เยอะ และซับแรงกระแทกได้ดีกว่าโฉมก่อนอย่างรู้สึกได้ ด้านระบบเบรกถือว่าให้การหยุดรถได้อย่างมั่นใจ ดิสเบรกทั้งสองล้อ พร้อมระบบเบรกแบบ เอ บี เอส Dual Channel ให้การทำงานที่รวดเร็ว เอาอยู่ทุกสถานการณ์ ป้องกันอาการล้อล็อกได้อย่างอยู่หมัด ส่วนยาง ไอ อาร์ ซี นั้นก็ให้การยึดเกาะถนนที่พอใช้ได้ แต่เนื้อยางอาจจะแข็งและทำให้รถดูกระด้างสักเล็กน้อย สำหรับขุมพลังของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core Generation ใหม่ ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ วาล์ว Single Overhead Camshaft นะครับ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งไฮไลท์เด็ดนะครับ ก็ยังอยู่ที่เทคโนโลยีวาล์วแปรผัน วี วี เอ นะครับ ซึ่งคู่แข่งอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่มีมาให้ ก็ยังเป็นรุ่นเดียวในคลาสที่มีระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโฉม All New นะครับ ก็คือระบบ อ่า Start and Stop ของทาง Yamaha นะครับ ซึ่งเขาใช้ชื่อว่า Smart Generator System นะครับ ก็จะเป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติขณะขับขี่นะครับ เมื่อเราขับขี่มาด้วยความเร็วจอดหยุดนิ่งปุ๊บเนี่ย เครื่องยนต์จะตัดการทำงานทันที แต่ถ้าเราขับในจังหวะที่จราจรติดขัดค่อยๆขับมานะครับ เมื่อจอดหยุดนิ่งเนี่ยนับ หนึ่งถึงห้า ครับ ใช้เวลา ห้า วินาที เครื่องยนต์ก็จะตัดการทำงานทันทีเช่นเดียวกัน ซึ่งไอตัวเจ้า Smart Generator System เนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการปั่นกระแสไฟด้วยนะครับ ก็จะทำให้ระบบ Start เนี่ยเงียบขึ้น แล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาตัวชุดไดสตาร์ทให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้น แล้วก็อัตราเร่งที่ดีตั้งแต่รอบต้นยันรอบสูงเลยทีเดียว สำหรับท่านั่งนะครับ มิติต่างๆนะครับ ผมนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับก็ จอดนิ่งเนี่ยขาทั้งสองข้างนะครับก็เหยียบได้เต็มพื้นนะครับก็ให้การควบคุมรถในขณะจอดนิ่งได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็ปลอดภัยรวมไปถึงจังหวะการเข็นนะครับการเข้าจอดในที่แคบๆพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยเวลาเราขยับรถอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้คล่องตัวแล้วก็มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเปลี่ยนท่านั่งครับมาเป็นท่า ที่พร้อมสำหรับการขับขี่ครับ ตำแหน่งของแฮนด์บาร์ต่างๆนะครับแล้วก็สรีระของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับนะครับแล้วก็ให้การ ควบคุมที่ ทะมัดทะแมงอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับเบาะนั่งก็มีความสูงที่พอดีนะครับรวมไปถึงตำแหน่งของแฮนด์บาร์นะครับก็ให้การขับขี่ที่สะดวกสบายแล้วก็ขี่ไกลๆเนี่ยไม่เมื่อยล้านั่นเองนะครับผู้หญิงก็ขี่ได้ผู้ชายก็ขี่ดีครับ สำหรับ feeling การขับขี่ของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั้นต้องบอกว่าเป็นรถที่ขี่สนุกเร้าใจอัตราเร่งให้การตอบสนองได้ดีในทุกย่านกำลังไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการเร่งแซงหรือจังหวะใช้ความเร็วสูง ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของเทคโนโลยีวาล์วแปรผัน วี วี เอ โดยความเร็วสูงสุดที่ทำได้ในขณะทดสอบครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับ สำหรับข้อดีของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับ ข้อหนึ่งครับ ดีไซน์ครับหรูหราล้ำสมัย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากโฉมก่อนอย่างผิดหูผิดตาเลยทีเดียวครับ ข้อสองครับ หน้าปัดเรือนไมล์ครับ ดีไซน์ใหม่จอ แอล ซี ดี นะครับ ที่ใช้งานง่ายนะครับ บอกรายละเอียดครบทุกฟังก์ชันครับ ข้อสามครับ ระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวรุ่นเดียวในคลาสนะครับ ที่ให้เทคโนโลยีวาล์วแปรผัน วี วี เอ ตัวนี้มาให้ ซึ่งคู่แข่งอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยไม่มีเทคโนโลยีตัวนี้มาให้นะครับ ส่วนข้อสี่ครับท่วงท่าการขับขี่ครับ มิติตัวถังเนี่ยมีความกระชับให้การขับขี่ที่คล่องตัวนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ส่วนข้อห้าครับ ระบบเบรกครับ ให้มาเป็นแบบดิสเบรกทั้งสองล้อล้อหน้าและล้อหลัง ซึ่งคู่แข่งอย่าง Honda PCX นะครับ เป็นแบบดิสเบรกหน้าและดัมเบรกหลัง ส่วนข้อสุดท้ายครับ ข้อหกครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับ Dual Channel ด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นรุ่นเดียวในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เลยนะครับ ที่ให้ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส มาให้ ซึ่งคู่แข่งอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็ไม่มีระบบนี้เช่นเดียวกันครับ เมื่อทราบถึงข้อดีกันไปแล้วนะครับ มาถึงข้อเสียหรือว่าจุดสังเกตกันบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยครับ ล้อแม็กครับ ให้มาขนาด สิบสาม นิ้ว โอ้โห มันอาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็หาขนาดยางเปลี่ยนยากนะครับ ซึ่งคู่แข่งอย่าง Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเขามีขนาด สิบสี่ นิ้ว อ่า ก็มาตรฐานคลาสสิกทั่วไป ส่วนข้อสองครับ ระบบไฟเลี้ยวครับ โอ้โห ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับ จริงๆ จุดนี้น่าจะเปลี่ยนมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งคันเลย มันจะได้ดูแบบเต็มๆ full option ครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากโฉมก่อน แล้วก็โดดเด่นกว่าคู่แข่งในคลาสอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ทั้งนี้ครับ All New Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จะมีให้เลือกใช้งานด้วยกัน สี่ สี ได้แก่สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน และสีเทา ซึ่งมีราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ทั้งนี้ครับ Yamaha เขาได้เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าครับ กล้ารับประกันตัวรถนานถึง ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ซึ่งสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Yamaha ทุกสาขาได้แล้ววันนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่นะครับ Facebook Fanpage นายคาไทย ดอท เอฟ ซี แล้วก็ YouTube Channel นะครับ นายคาไทย ซึ่งครั้งหน้าผมจะนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใดมารีวิวให้ท่านได้รับชมเนี่ย ก็โปรดติดตามกันให้ดี หรือถ้าท่านอยากให้เรานำเสนอรีวิวรถรุ่นไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานนายคาไทยทุกท่านต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย